เกมสุดท้ายแล้วจะเล่นแบบจอยโอเค เล่นแบบไม่ต้องคิดมากโอเคไหมเกมสุดท้ายแล้ว
คิดให้มาก
Choose your lane.
ๆเล่นเล่นตัวแปลกแล้วกัน ท้าทายแล้วเล่นตัวแปลกหน่อย พี่กี่ดาวแล้วเนี่ย
ใคร
27ครับ
เชด29แล้ว
แบนแล้ว
เอ๊ะ
อยากสู้อ่ะพี่แบกหน่อย
ชุดนักเรียนยังไม่ได้ไปบ้านแล้วพรุ่งนี้ไปเรียนแล้วกูก็ต้องด่าไปเองนะ
แบนเลยดิ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
เอาใครขออะ ถ้าไปแบนเนี่ย
ไม่ใช่เรานะเราแบนแล้วแต่นะ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
สิบไม่หลุด งั้นก็เอาไวโอไป กดแบนไม่ได้ครับครับเข้าใจ แบนแล้วก็ไม่เข้าใจ แต่ก็เข้าใจ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
stream พี่เห็นเหมือนเดิมเลย
อะไรนะ
ดีเลย
10 วิป่ะ <laughs> หรือเกิน
ใช่ประมาณ10 วิ
อยากเล่นตัวเนี้ย
เป็นฝ่ายเลือก
มันจะโหดไหมวะ
ตามคุณเลือกแล้ว
บีแจนเหรอ แต่ให้ผมเล่นตัวอะไรแปลกๆอ่ะฉี่แม่งดีไหม ชาลอตไหม
3,000แล้ว
ลองลอง
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ตัวอื่นมีไม่เล่น เล่นชาลอตอะไรวะเนี่ย
เหลืออีก10 วินาที
มึงจะเอาเซตไหมเชี่ยอะไรมาให้กูเนี่ยเอาเซตดีๆนี่ดีกว่าเซตนี้ดีมั้ง โอ้โหที่แรก ตัวแปลกแหวกแนวจัด อือหือ
ใบจัน skin เข้มมาเลยนะ
โอ้โห
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
เปิดมาก็ชื่อว่าออกเลยเหรอ เน็ตกูหัน
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
แล้วใครอยู่ต่อ เอาเพื่อนพี่เอาสายแทงหรือว่า สาย damage ดี
完璧の生は長寿とともに孤独をもたらす。
เอาออกสายแทงแล้วสาย damage ดี
何年もの間、
อะไรอ่ะ
傍らにいてくれた
เอาเงียบไปหมดเลย
ไม่เคยเล่นเลยตัวนั้น ชาลอตอ่ะ
ไม่รู้อะ
ต้อง
สายแทงก็ถึกนะ
กึ่งกึ่งมะ
กึ่งๆเลยเหรอ
<laughs> แทงจ่าก็ไม่มี damage
花はもう抜いている。
มีพี่ มีอยู่ มันเปิดเผยแรงด้วยนะ damage อะ
ไม่หรอ
เอาเรื่อง
は通りすがりの武士に過ぎないがな。
สัตว์
เอาเรื่อง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แล้วใครเอาเวฟกูไปกูจะด่าให้หมด
เลี้ยงลมไป
จบไหนอ่ะ จบล่างเหรอ
ヤマタノオロチにいくつ頭があろうと、
ไม่รู้บน
เห็นเอาคีปตัวข้างไปแล้ว
すべてを切る。
ประมาณฮะล่างเหรอ
จบล่างจบล่างจบล่าง คีปข้างบนหมด
เดี๋ยวบนมาล่างหน่อยนะ
อย่าง หายโดนดัก
You have been defeated.
ชุดเดียวเลย
忠実であることを。
เห็นเต็มตาเต็ม stream
ขึ้นรถไปแล้วนะระวังนะ
和の刀で全て
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอเคของการให้ทีม
片付けてみせよう。
มา ไอสัตว์ไม่ชนกูด้วยขับอย่างเก่ง
Ally has been defeated.
อืม
โดนใช่
Has been defeated.
เอามาเอามันมา
いいぞ。邪悪な心があると、完歩のせいに必ずと乗っ取られてしまう。
อืม
โจมตี
よし。
damage ไม่พอ
โอ้ยไม่ไปพอเหมือนกัน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
クエザン。
โจมตี
เอา dark ก็ละ
เตียวเซียว
ได้
พุ่มไม้ด้วย
花はもう抜いている。
ยานมามีรัดนะ
แย่แล้วแย่แล้ว
我が完璧の生の戦闘意欲がますます強くなってしまうな。
ระวังพุ่มไม้ด้วย ระวังพุ่มไม้ด้วย
刀はもう抜いている。
カンホキのせいは長寿とともに孤独をもたらした。何年もの間、傍らにいてくれたのは神だけだ。
มันเรียกเพื่อน มันดักผมพุ่มเดิมเลย
神、氷。
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
刀はもう
เอาเรื่องอยู่
Has been defeated.
คิง
เอ้ย แม่งมี execute
You have been defeated. An ally has been defeated. Bloodbath.
ถ้าจะแย่แล้วผม
和の刀で全ての戦いを片付けてみせよ。
ป้อมเลนดาร์กของเราถูกโจมตี Your team has destroyed a tower. Your tower has been destroyed.
刀はもう抜いている。
An ally has
โอ้ยเฮียไม่ทัน ไม่ วันนั้นไม่ทันเพราะว่าล้วงเม็ดเอาล้วงเม็ดจึ๊บจึ๊บ เยสเม็ดตายดูสตรีม
Team has destroyed a tower. Shut down.
邪悪な心があると、カンホキのせいに体ごと
คนทำไมวันนี้ได้เล่นเมดเปิดใจมูลน้ำหน้ามั่นนัก รอดูไฮไลท์มาหลอดบาทเดียวครึ่งหลอดจ้า
<laughs> อ่านคอมเมนต์อ่ะ
刀はもう抜いている。
ใช่อ่ะคอมเมนต์
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
神、氷。
ตายเถอะตายเถอะ
カンホキの
An enemy has been defeated.
เอาผมนั้นบนให้นั้นบนให้
ใจคอจะเอาทั้งฟิกทั้งนี้
An ally has been defeated.
น่าจะไม่ได้แล้ว
You have been defeated. Enemy
กลางอยู่ทั้งทีมเลย ขึ้นไปหมดแล้วนะ
มาขึ้นมา
ไม่ขึ้นแล้วนะอ๋อยานไปตัวเดียว
An ally has
ดักพุ่มเดิม
เนี่ยมันเอาเรื่องอยู่นะ รู้สึกตึงอ่ะ
和の刀で全ての
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
戦いを片付けてみせよう。
Your tower has been destroyed.
The climate ever changing.
skill ultimate ยังไม่พร้อม
カンホキのせいのために人々が殺し合っている。これが神の望んだ興行だとでも言うのか。
เหมือนมีตัวขึ้นมาข้างบน
いいぞ。
ยานซ้อน
กดผลิตไม่ทันอะไรครับเนี่ย
戦闘意欲がますます強くなってしまう。
โอ้นี่ไม่ได้
You have been defeated.
ลำไปแล้วนะหยาน เหมือนมันขึ้นรถปะ
Enemy ultimate. Enemy double kill.
เอาเรื่อง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มันตายตัวเดียวเองนะมีคิวไป7ละ
Your tower has been destroyed.
刀で全ての戦いを片付けてみせよう。神、
You have defeated an enemy.
ได้ไหม
An enemy has been defeated.
ยานมาลำอยู่
保機の力よ。
ต้องออกว่ะ
Enemy onslaught. An ally
ต้อง
โอ้โหเม็ดมาเติม
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
和の刀で全ての戦いを片付けてみせよう。
มันตีมังกรอยู่นะ นี่นะ
俺は通りすがりの武士に過ぎないがな。
ศัตรูกำลังโจมตี Dark Slayer
神よ、力を。
หยันลำไปยังอ่ะ โห
ลำแล้วพี่ลำแล้ว
The skilled hand plucks
แตกละ
ลมมันฟิกนะลมมันฟิก
ヤマタノオロチにいくつ頭があろうと、すべて
อืมสวยเลย
Your team has destroyed a tower.
แต่ละตัวที่เล่นมันไหลทุกที
和の刀は鞘に眠り、神は眠りにつ
Destroyed a tower.
ตื่นเช้ามาหวังว่าจะเจอเม็ดฟ้าสักตัว
刀はもう抜いている。
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated. An ally has been defeated. An enemy has
เออหยานมาข้างหลัง
ไปแล้วกูไปแล้วกู
You have defeated an enemy.
โอ้โห
You have been defeated. An ally has
เฮ้ยสวย
defeated. Ultimate.
ตายสี่ตายสี่เหลืออะไรอ่ะเหลือหยานตัวหนึ่ง
ไม่เอาไม่ไหวไม่ไหวอยากไม่ไหวมันเกิด เนี่ยผมเลยอยากไวเลย ลด damage เอาคลีเอานี่วะ
ดักอ่ะ
ฟ้า ฟ้าไหม
和の刀で全ての戦いを片付けてみせる。
เมดเอาไหมเมด
ใจเย็นนะเดินไม่ทัน
นะ
หยานมาวะเหรอ
อืม
สวยสวยตอนนี้สวย
อืมแค่จัดอะ
สวยสวยตายสี่ตายสี่จบได้ไหมนะ
จบ
อยู่ได้อยู่ได้
ต้องดันคีปขึ้นมา
นั่นแต่ตัวอะไรไม่รู้พวกเราอะ
เหลือลูอี้ตัวเดียวของมัน
Has destroyed a tower.
อืม
Constellation.
ตีสดเลยอ่ะเอาเรื่อง
มันกันป้อมได้แล้ว มันกันป้อมได้แล้วปรับใหม่แล้ว
แล้วทำไมป้อมมันตีทะลุออก เกิดหมดแล้วนะ
มันปรับใหม่นะมันป้อมตีรู้ได้พี่ปรับใหม่แล้ว
เอาดาร์กไหวแบบแต่โอ้แต่เลือดโลหมดเลย
เล่นโลทุกคนเลยอะไหวปะ
ลีลีลีเอ้ยยานตามมาเห็นไหม
ไม่ไหวปะ
An ally has
นี่ในรอบมาพรุ่งนี้ได้ถ้าไม่ไหว
เฮ้ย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  ฝั่งกะลีกูร่วง
สวยสวยสวย
โอ้ยอะไรเนี่ย
มันฟูอย่างไวอะไอตัวเนี้ย
โอ้ ยไม่รู้ไม่เคยเล่นเลยนะเนี่ยตัวเนี้ย มาเพิ่งรู้เนี่ยว่ามัน nerf ใหม่นะเนี่ย
刀はもう抜い
เนิบใหม่ใช่
ก็งงทำไมเลือดลดอีดอก เราเป็นการสวีก็หงุดหงิดได้เลย
ติดใบโถ่เอ้ยจะฟิกเข้าไปอยู่แล้วพี่ เอาดาร์กปะ
ได้ได้ได้
แฮร์รี่มาแล้ว
ทำไมพี่ไม่ตั้งไอ้บอ
傍らにい
โอ้ผมเจ็บผมเจ็บ
この力
ขอรีทีนึง
我が和の刀は鞘に
ชอบอ่ะ
神は眠る。
มันเลิศอ่ะมันดูยิงไกลดีอ่ะ โดนตั้ง3-4ตัวเนี่ย
อะไร
ตัวนี้ไงมันเลิศดีอ่ะ
カンホキのせいのために人々が殺し合っている。
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
これが神の望んだ興行だとでも言うのか。
มันวางทำไมตรงนี้วะ
俺は通りすがりの武士に過ぎないがな。
เคเคโคตรไว ไอ้นั่นหายอ่ะไอ้ใบจันอ่ะระวังนะ
ヤマタノオロチにいくつ頭があろうと。
Your team has destroyed a tower.
ได้ลุยได้ลุย
กันกลางหน่อย
刀はもう抜いている。この力で我が 韓国の生の戦 闘意欲が
Your team has destroyed a tower.
ถ้าไม่ชัวร์เอากลางได้นะคีบกลางอ่ะ
วันนึง ผมไม่เข้านะผมไม่เข้านะ ผมไม่ได้เข้านะ
An ally has been defeated.
ผมไม่ได้เข้านะจะบอกให้
โดนแช่
มานาหมดไม่มี skill ใช้เลย
ถอยไหมถอยไหม
An ally has been defeated.
The skilled hand plucks.
พลาดเลย
Shut down. Dominating. Double kill.
พลาดว่ะ
ถอยก่อนได้
Shut
ป้อมเดียวเอง
พุ่งทะลุไม่ทะลุกำแพง
เฮ้ยมึงขี่รถตามนะไวโอตรงไวโอ
บ้าน ระวังนะคาเล่ระวังนะ ระวัง
สวยสวย
ไม่ร่วงว่ะ
The climate
和の刀で全ての戦いを片付けてみせ
เล่นด้วยครับ ใครพิมพ์ใน stream พี่อะเล่นด้วย
เล่นด้วยครับ
ด้วยครับ
ตี้เต็มอยู่ครับคุณลีมิ เขาชวนผมมาเล่นอีกที
The constellation.
บ่อยไปหน้าผมไม่ได้เติมมันน่ะ
もう抜いている。
เติมไม่ทันนะจะบอกให้
อ้าววาร์ปกลับหมดเลย
よし。
เหงา
มึงไม่ กูสัตว์กำลังจะซูมกีวิตเลยนะเมื่อกี้
เดี๋ยวเราเล่นด้วยกันแค่นั้น
เขาเล่น แอสเซนก้ามั้งเม็ดม่วงถ้าจำไม่ผิดใช่ไหมผมจำถูกปะ
หรอ
俺は通りすがりの武士に過ぎないがな。
เอสกาเป็นม่วงเหรอ ฮะ
ใช่ใช่
เป็นม่วงวะ ตึงอยู่ตึงอยู่
ไอเซนก้าคือตัวอะไรอะ ตัวที่มัน
ไอ
ไอตัว
เป็นทะเล
ไอตัวทรายอ่ะ
いいぞ。
ฮะเอ็กซิก้า
เอาดักปะ หรือว่า
แพรรี่แพรรี่ไม่ใช่เหรอ
ヤマタノオロチにいくつ頭があろうと、
หรือว่าอะไร
ไอตัวเมดอ่ะที่เป็นตัวทรายอ่ะที่เ
すべてを切るまで。
ตัวเมดมันเป็น
ป็น ตัวมือ
ทราย
หรอ
เออ ชอบเล่นมากเลยนานๆที
อืมไอโรมันฟิกนะ
暗補機の力よ。
ตัวมันโกงดีอะ จะเอาเลือดเอาอะไรแบบ
はもう抜いている。完歩機のせいのために
ก่อนแล้วใครจะอันนี้
อ่ะผมว่าเอาดาร์กได้นะจังหวะเนี้ย
เย้
เพราะว่าคลิปมันสูง
ผมว่าอย่าง
ถือว่าบวกตีมี่เข้าไปแล้ว
は興行だとでも言う。
กูยิงอะไรอีกเนี่ยโอ้แต่ละรอบที่กูยิงไม่เคยโดนเลย
อืม ไม่กล้าเข้าพุ่มขวาเลย เอาไหม
いざ。
โหไปยิงไอ้นี่มาเช็คอีก น่าจะไม่ได้แป๊บนึงครับ
韓国のせいは長寿とともに孤独をもたらす。
รีทีรี
和の刀は鞘になる。神は眠りにつく。
ระวังใบจันดัก
俺は通りすがりの武士に過ぎないがな。
มันไม่พูดโอ้ใบจันอยู่กลางนี่ นั่นนะกลางกลางเออตรงนี้ ปิดมันได้ปะ ขึ้นรถไปแล้ว ขวางขวางให้มันชนที ขี่ไปไหนวะโอ้ขี่อ้อมไปทางนู้น
ヤマタノオロチにいくつ頭があろうと、すべてを切るまで。
พี่ก็ไปดักสักตัวแหละ
ได้ carry ได้ carry น่าจะได้ dark ไหม แต่ว่าใบจันมันดัก เช็คพุ่มหน่อยได้ไหมทางซ้ายใบจันขี่รถมาทางนี้ เดี๋ยวผมเช็ค เนี่ยนะพุ่มทางซ้ายของ dark อะ
ไม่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 แก
เขียว เออนั่นไง
มันขึ้น map แล้ว ที่มันขึ้นอยู่ในแมปอีกฝั่งนึง
我がカンホキの生の戦闘意欲はますます強くなる。
มันอยู่นี่ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ เอาเพื่อนมันเรียกกลับไป
ไม่ พอร์ตมันเปิดอะ
เคลียร์เลนก่อนนะเคลียร์เลนก่อนนะ ได้เปรียบอยู่ใจเย็น
決闘の時。カンホキの生は長寿とともに孤独をもたらした。何年もの間、傍らにいてくれたのは
รับ damage ให้หมดแล้วข้างหลังตอนได้ไหม
อุ้ยเกือบตาย
ถ้าไม่ได้ถอยก่อนก็ได้ แต่เรามี dark อยู่นะ มีไฟช็อตอยู่นิดหน่อย เออมันขี่รถตาม สวย อุ้ยแต่ว่าหมดตี้แน่เลยวะอย่างเงี้ย
เฮ้ย dark dark dark
ตีบ้านให้หน่อยตีบ้านให้หน่อย
บ้านมึงอ่ะบ้านมึงอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
โอ้โหขีมันเกิดอีก
โอ้ เฮ้ยใครเกิดทันบ้าง Riktor วะ
ทันอยู่อะ
น่าจะทันนะทันทันทัน
ทัน คีปเราตัวใหญ่อยู่ เดี๋ยวมันต้องกลับไปเคลียร์ล่างอีกทีหนึ่ง
和の刀で全ての戦いを片付けてみせよう。
โอ้มันเรียกเพื่อนมาแล้ว
ครึ่ง damage จัดตอนนี้
ควรกันดีไหมเนี่ยพร้อม
俺は通りすがりの武士に過ぎないがな。
มันกลับไปหมดละ
อุ้ยอุ้ยระวังระวัง
ทีนี้โคตรแรง ผมเอาอันนี้ออกเดี๋ยว มันขึ้นรถปะอ๋อ
カンホキの生のため人々がこうし合っている。
ต้องสวยทางนี้จบละ
ก็จบแล้วเพื่อน
これが神の望んだ興行だとでも言うのか。
จะเอ๋มานี่ มานี่
Stars stream like a
อือหือ
Been defeated.
花はもう抜いている。
หยานหยานเกินไป
เพื่อน เอาตื่นมาไป
全て
เหี้ยพี่วีมาฟ้าเลย
てみせよう。
เกิดมาทำเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้ยเปิด สีบ้านดีกว่า สวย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 
和の刀で全ての戦いを。
เย่
ตีป้อมตีป้อม เล่นตัวแปลกยังชนะอะไรครับเนี่ย สองตู้
ขนาดมีตัดเลือดยังเอาหยานไม่ลงเมื่อกี้
30 ดาวแล้ว
ฉันไปแล้วนะทุกคนเดี๋ยวมาเล่นใหม่พรุ่งนี้บ๊ายบายจ้า
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
จ้ะ
この和の刀で汚れた魂を切る。
ตัวเหี้ยอะไรเข้าตู้อีกเนี่ย
それだけだ。
เอาต้องเตะปะ มาเล่นใหม่แม่งไม่ออกด้วย ต้องเตะแล้ว